สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดวานก็มีตอนที่ 38 ของเรื่อง Domestic Nine หรือว่าตำนานเก้าสกุลมาฝากนะคะ ทุกท่านที่สนใจแล้วก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกับแอดวานค่ะ ก็เริ่มตอนที่ 38 นะคะ หลังจากที่จางฉีซานเนี่ยออกมาจากสุสานเหมืองได้แล้ว เขาก็สั่งการให้องค์ชายเป่ยเลอร์นะคะ ช่วยระเบิดสุสานเหมืองแห่งนี้เสียให้สิ้นซาก เนื่องจากข้างในนั้นอันตรายมาก แล้วก็จางฉีซานก็ไม่ต้องการให้ใครก็ตาม ที่หวังประโยชน์ได้เข้าไปในสุสานเหมืองแห่งนี้อีก จางฉีซานค่ะก็ทุ่มเทแล้วก็พาทุกคนเนี่ยให้ออกจากโลกลวงตาที่หินอุกาบาตสร้างขึ้น ส่วนเอ้อเย่หงยังคงจมจ่อมอยู่กับความสุขที่ภรรยาฟื้นคืนชีพ แต่พวกเขาก็ยังคงไม่รู้เลยว่าหินอุกาบาตที่มาจากโลกอื่นเนี่ยไม่ธรรมดา มันยังมีธาตุพิเศษที่ยังไม่มีใครรู้ และยังไม่เคยปรากฏบนโลกนี้มาก่อน ภาพตัดมาที่สำนักงานหุ้ยชินใจนะคะ ขณะที่จางฉีซานกำลังดื่มชาอยู่นั้น จู่ๆเขาก็หันไปหยิบกล่องหกเหลี่ยมใบหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เปิดฝากล่องเพื่อดูวัตถุบางอย่างที่อยู่ข้างใน วัตถุนี้ก็คือลูกยา ยาซื่อที่จางฉีซานนำมันออกมาจากโลงศพของชิงอู่ซื่อ ตอนที่พวกเขายังติดอยู่ในอุกาบาตเขามองลูกยาซื่อในกล่องอย่างพินิจพิจารณาก่อนจะพูดขึ้นมา คนเดียวว่าทุกอย่างในเหมืองนั้นเห็นได้ชัดว่าซ่อนความลับของอุกาบาตหินนี้ไว้ เราจะปล่อยให้มันหลุดมือไปไม่ได้เด็ดขาด ทำไมไม่เก็บไปคืนยังถิ่นเดิมของมันซะล่ะ ไม่นานนักฟู่กวานก็เดินเข้ามาพร้อมกับรายงานจางฉีซานว่าโฝเยี่ย ลู่เจียนฉินติดประกาศจับพวกเราไปทั่วเมืองเลยครับ มองดูแล้วเขาคงลืมคำสั่งที่ได้รับจากเบื้องบน ผมเพิ่งติดต่อสหายเก่าของเรา แต่สถานการณ์ทางโน้นก็ไม่ค่อยดี คงเกินอำนาจควบคุมของเขานะครับ จางฉีซานจึงได้บอกให้ฟู่กวานนั่งลงเสียก่อน จากนั้นเขาก็พูดกับอีกฝ่ายว่าเหมืองถูกทำลายแล้ว ถ้าเบื้องบนอยากตำหนิใครสักคน คงให้ผมเป็นแพะรับบาปให้เท่านั้น สำนักงานใหญ่นี่ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนัก พวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ที่ใดยังมีชีวิตที่นั่นยังมีความหวัง จากนั้นตัดมาที่บ้าน ตัดภาพมาที่บ้านสกุลเฉินนะคะ ขณะนี้เฉินผีเนี่ยก็สามารถออกมาจากสุสานเหมืองได้แล้วเช่นกัน แต่หลังจากที่เขาออกมาได้นั้น เฉินผีก็เอาแต่นั่งดื่มเหล้า แล้วก็พร่ำเพ้อถึงอาจารย์แม่อย่างไม่มีหยุดหย่อน และเขาเองก็ยังสั่งให้ลูกน้องคอยจับตาดูคฤหาสน์ของจางฉีซาน บ้านของท่านแปดและสำนักงานหุ้ยซินใจอย่างใกล้ชิดโดยที่หากมีความเคลื่อนไหวใดเกิดขึ้นต้องรีบมารายงานเขาในทันที ระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังนั่งดื่มเหล้าด้วยความเมาไม้อยู่นั้น จู่ๆอาจารย์แม่ของเขาก็ได้มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้า และกล่าวถามเขาด้วยเสียงที่แสนจะอ่อนโยนว่า เฉินผี วันนี้อยู่บ้านหรอกหรือ อาจารย์ของนายจะกลับมาบ้านแล้วนะ ทำไมนายไม่ไปต้มน้ำร้อนเตรียมไว้ให้เขาล้างตัวล่ะ นายจะถูกทำโทษและให้คุกเข่าอีกนะ เฉินผีได้ยินเช่นนั้นก็รีบตอบเธอทันทีว่าได้ผมจะไปทำ จากนั้นเฉินผีก็พาอาจารย์แม่ไปนั่งรออยู่ที่ห้อง โดยที่ก่อนจะออกจากห้องเพื่อไปเตรียมการต่างๆนั้น เฉินผีก็ได้กล่าวกับอาจารย์แม่อย่างหนักแน่นว่า อาจารย์แม่ สิ่งที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตนี้คือ ไม่ได้อยู่เห็นหน้าคุณเป็นครั้งสุดท้าย ไม่คิดว่าสวรรค์จะเมตตาคนอย่างผมได้จริงๆตราบใดที่ผมเฉินผีอยู่ที่นี่ได้มากกว่าอีกวัน แม้ว่าผมต้องต่อต้านกับทุกอย่างบนโลกใบนี้ ผมจะปกป้องคุณอย่างแน่นอน ทางด้านของเอเยหง หลังจากที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็พบว่ายาโถหายตัวไปนั้น เขาก็ได้รีบออกจากที่พักแล้วตามหาเธอในทันทีเอเยหงตามมาหายาโถไปทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบ เขาจึงตัดสินใจไปตามที่บ้านเก่าของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นบ้านของเฉินผีไปเรียบร้อยแล้ว เอเยหงเข้ามาในห้องและได้พบกับยาโถที่กำลังตามหาม่านแขวนใบโปรดของเขาอยู่ เขาจึงได้กล่าวกับเธอว่าจะพาเธอไปหาม่านแขวนใบนั้นด้วยกันแต่ในระหว่างที่กำลังจะออกจากห้องนั้น จู่ๆเฉินผีก็เดินเข้ามาพอดี เฉินผีจึงพูดกับอาจารย์ของตัวเองด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวว่า เอเย่หง อย่าคิดจะพาอาจารย์แม่ไปไหนนะ เอเย่หงได้ยินเช่นนั้นจึงพูดทันทีว่ากล้าดีนักเฉินผี นายได้บ้านของฉันไปแล้วยังอยากได้อะไรอีกเฉินผีก็ตอบว่าผมคืนทุกอย่างให้คุณก็ได้แต่ไม่ใช่อาจารย์แม่ เธอตายจากคุณไปแล้วครั้งหนึ่ง ผมไม่อยากให้มันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นอีกเป็นครั้งที่สอง จากนั้นเฉินผีก็โยนลูกเหล็กเข้าไปโจมตีอาจารย์ของเขาอย่างรวดเร็ว จนทำให้เอ้อเย่หงถึงกับเสียหลักจนเกือบจะล้มตัวลงไปชั่ววูบหนึ่ง ยาโถที่คอยประคองตัวสามีเอาไว้จึงได้หันมาพูดกับเฉินผีด้วยความโกรธว่าเฉินผีคิดจะทำอะไรน่ะ แล้วเธอก็หันไปพูดกับสามีต่อว่าเออเย่อย่าโกรธเลยนะคะ เขายังเด็กไม่เข้าใจหรอก คุณไม่เป็นอะไรนะ จากนั้นเธอก็หันไปพูดกับเฉินผีต่อว่า เฉินผียังไม่มาสำนึกผิดต่ออาจารย์อีกหรือ เฉินผีได้ยินแบบนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรต่อได้ เขาจึงยอมนั่งคุกเข่าลงแล้วกล่าวขอโทษ เอเยหงด้วยความจำใจว่า อาจารย์ครับ ศิษย์ผิดไปแล้ว อาจารย์โปรดลงโทษด้วย เอเยหงจึงตอบเฉินผีไปว่าอย่างที่นายได้เห็น ฉันจะพาเธอไป ใครก็ห้ามไม่ได้ ไม่ว่าเธอจะเป็นคนหรือผี เธอต้องอยู่กับฉันเท่านั้น เข้าใจไหม เมื่อพูดจบเขาก็พาตัวยาโถออกไปจากบ้านทันที เหลือไว้เพียงเฉินผีที่ยังคงนั่งคุกเข่าอยู่ แต่ในใจเขานั้นกลับมีแต่ความรู้สึกขุ่นเคือง และโกรธแค้นอาจารย์ของตน ที่พรากตัวอาจารย์แม่ผู้เป็นที่รักของเขาไปอีกครั้ง ในเวลาต่อมาที่สำนักงานหุยซินใจ จางฉีซาน เออเย่หง ท่านแปด ฟู่กวาน และองค์ชายเป่ยเล่อกำลังคิดหาหนทางในการหลบหนีออกจากเมืองช้างซาอีกครั้ง โดยที่องค์ชายเป่ยเล่อได้เสนอคนอื่นๆให้ไปตงเป่ยพร้อมกับเขา เนื่องจากดินแดนตงเป่ยเป็นอาณาเขตภายใต้การปกครองขององค์ชาย หากทุกคนหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ย่อมไม่มีใครทำอะไรพวกเขาได้ แต่จางฉีซานกลับปฏิเสธ โดยที่เขาก็ได้ให้เหตุผลว่าตงเป่ยไกลเกินไป เดาไม่ได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างทาง อีกอย่างนะ พวกเราต้องคอยจับตาดูสถานการณ์ในฉางซาตลอด เพราะสักวันหนึ่งพวกเราต้องกลับมา ท่านแปดจึงพูดขึ้นว่าถ้าพูดถึงจุดซ่อนตัวรอบๆเมืองฉางซาแล้วก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าหมู่บ้านไปเสี่ยวของท่านประมุขยิ่งกว่านั้นพวกเรายังมีสายสัมพันธ์กับเธออยู่นะ ใช่ไหมเออเยี่ย จางฉีซานก็พูดว่าท่านแปดข่าวนี้คุณคิดเหมือนที่ผมคิดไว้เลย หมู่บ้านไปเสี่ยวเป็นสถานที่ห่างไกลระวังคนนอกด้วย ถึงแม้จะเป็นลู่เจียนชวินก็ไม่เหมาะกับเขาหรอกองค์ชายเองก็พูดขึ้นว่าในเมื่อทุกคนมีที่ที่ปลอดภัยกว่าให้ไปแล้ว งั้นผมก็ไม่ขอรั้งรอไว้อีก ในเมื่อความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ จางฉีซานจึงกล่าวกับองค์ชายว่า งั้นครั้งนี้ขอรบกวนคุณด้วยนะ ไปที่คฤหาสน์ของผมช่วยพาชินเย่อออกมาให้หน่อย เมื่อองค์ชายตอบรับ จางฉีซานก็หันไปสั่งกับฟู่กวานว่าฟู่กวานฝากข้อความถึงท่านประมุขว่าพวกเราจะออกเดินทางเร็วๆนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มออกเดินทางไปยังหมู่บ้านไปเสี่ยว ซึ่งในขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถม้า จางฉีซานก็สังเกตเห็นท่าทีพิลึกพิลั่นไม่อยู่สุขของท่านแปด เขาจึงเอ่ยถามอีกฝ่ายด้วยความสงสัยว่า เป็นอะไรน่ะ ตะปูมันตำก้นเข้าหรือไง ถึงนั่งนิ่งๆไม่ได้ ท่านแปดก็ตอบว่าโฝเยี่ยคุณไม่เห็นว่ามันแปลกๆหรือ ใจผมมาเต้นตุบๆตลอดเวลาเลยจางฉีซานจึงตอบว่าก็แค่อาการที่คุณทำอะไรต่อมิอะไรที่มันขัดกับความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนะสิ ท่านแปดก็พูดต่อว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันหรือ โฟเยี่ย เออเยี่ยกับฮูหยินนั่งอยู่ในรถม้าข้างหลังเรา คนตายที่ฟื้นคืนชีพได้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ แรกๆเนี่ยผมคิดว่าตอนที่เราออกจากภาพลวงตาของหินอุกาบาตในเวลาแบบนี้ฮูหยินน่าจะหายไป แต่นี่ไม่ใช่แค่เธอไม่หายไปนะ แต่เธอยังอยู่ต่อได้อีก คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่จางฉีซานจึงถามว่าคุณอ่านหนังสือมาตั้งเยอะ ที่เรียนมาไม่มีความหมายเลยหรือไร คนตายก็คือคนตายไม่ใช่หรือ จะฟื้นคืนชีพได้ยังไงล่ะ ท่านแปดจึงพูดว่าแต่นางยังมีชีวิตอยู่นะ ยังเป็นๆและกระโดดได้ด้วย ไม่มีอะไรจะจริงมากไปกว่านี้อีกแล้ว เห็นเออเย่และฮูหยินทีไรเนี่ยผมขนลุกสู้ทุกทีเลย จริงสิ คุณไม่ได้พูดหรอกหรือว่าคนในครอบครัวคุณเนี่ยมีคนหนึ่งที่กล้าหาญมาก ก็คือหมายถึงอินชิงเย่อไม่ใช่แค่เธอไม่กลัวอะไรนะ เธอยังหวนกลับไปมีความรู้สึกลึกซึ้งกับคนอื่น จริงๆแล้วหากเหมือนจะได้แต่งงานกันนะ น่าซึ้งใจเลย เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงยังหมู่บ้านไปเสี่ยวแล้วเนี่ย คนในหมู่บ้านก็ได้เชิญให้พวกเขาไปพักผ่อนกันตามอัธยาศัย โดยที่ในระหว่างจัดเก็บของเข้าที่พักอยู่นั้น อินชิงเย่อก็ได้ถามจางฉีซานขึ้นมาว่า ทำไมคุณน่ะไม่เล่าเรื่องยาโถให้ฉันฟังล่ะ วันเนี้ยตอนที่เราเจอกันฉันเสียฟอร์มต่อหน้าเอ้อเยี่ยหมดเลย จางฉีซานก็ตอบว่าคุณคิดว่าถ้าผมบอกคุณเมื่อเช้านี้คุณจะรับมันได้งั้นหรือ อินชิงเย่อจึงพูดว่าแต่คุณก็ปิดบังฉันไม่ได้เหมือนกันนะ ยาโถเหมือนน้องสาวคนเดียวของฉัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ฉันก็ควรจะไปเยี่ยมเธอหน่อยสิ แต่ว่าทำไมยาโถถึงออกมาจากเหมืองพร้อมคุณล่ะ แม้ว่าเธอจะฟื้นคืนชีพเนี่ย เธอก็ไม่น่าจะปรากฏกายจากที่นั่นได้นะ จางฉีซานจึงถามว่าคุณคิดตั้งนานนั่นเป็นสิ่งที่คุณสรุปได้หรือ อินชิงเย่อจึงตอบว่าอย่างไรก็ตามฉันไม่สนหรอกว่าเธอจะคืนชีพได้ยังไง ถึงแม้ว่าเธอจะถูกปีศาจครอบงำหรือนางฟ้าที่คืนชีพให้ เธอก็คือยาโถ คุณไม่มีสิทธิ์สงสัยในตัวเธอลับหลังนะ จางฉีซานก็ตอบว่าก็ได้ อินชิงเย่อจึงพูดกับจางฉีซานว่าเธอรู้สึกอิจฉาในความรักที่เอ้อเยี่ยมีต่อยาโถ เธออยากให้จางฉีซานเอาใจเธอให้ได้ครึ่งหนึ่งของเอ้อเยี่ยบ้างจางฉีซานจึงถามว่าอยากให้เขาเอาอกเอาใจเธอแบบไหน ก็เธอก็จึงตอบว่าฉันอยาก จากนั้นอินชิงเย่ก็พุ่งตัวเข้าไปจูบจางฉีซานอย่างรวดเร็ว และเมื่อเธอถอนจูบออกมาแล้ว เธอก็ได้พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงอันแสนจะทะเลนว่า คุณเป็นคนถามเองนะ แต่ว่านะ ฉันชินกับการมองดูคุณในชุดทหารซะแล้วล่ะ แล้วฉันยังชินกับการที่คุณมองฉันอย่างเย็นชาด้วยเพราะฉะนั้นตราบใดที่มันเป็นสิ่งที่คุณตั้งใจทำ ไม่ว่าจะลงสนามรบหรือสุสานก็ตาม ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และรอคอยคุณ ฉันจูบคุณแล้วนะ ตอนนี้คุณเป็นของฉันแล้ว มาแต่งงานกัน มาแต่งงานกันเถอะดีไหมอินชิงเย่นะคะ รับบทนี้โดยเจ้าลี่อิงค่ะ น่ารักมากเลยอะ ต่อค่ะ แต่จางฉีซานก็ไม่ตอบคำถามของเธอนะคะ แล้วก็พยายามพูดเรื่องราวของเขาต่อว่าตัวเองนั้นต้องผ่านการรบรามามากเพียงใด ทำให้อินชิงเย่ก็พูดขึ้นว่าพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วล่ะ ฉันไม่อยากได้ยินคุณพูดให้รู้สึกแย่ลงไปอีก คุณผลักไสฉันครั้งแล้วครั้งเล่า จากนั้นเธอก็ลุกขึ้นเพื่อจะเดินออกไปทางอื่น แต่ไม่นานนักจางฉีซานก็ได้คว้าตัวเธอเอาไว้แล้วก็บรรจงจูบลงไปบนริมฝีปากของอินชิงเย่อย่างแผ่วเบา ทำให้อินชิงเย่รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก และในที่สุดพวกเขาทั้งสองคนก็ได้สวมกอดกันด้วยความรักและอบอุ่น ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อท่านประมุขได้ทราบเรื่องของพวกเขาแล้วนั้น เธอก็ได้กล่าวแสดงความยินดีแก่คนทั้งสอง และเสนอตัวที่จะเป็นคนจัดพิธีแต่งงานให้กับพวกเขาอีกด้วย ขณะที่พวกเขากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ที่ห้องโถงของเผ่า เอเยหงก็ได้พาตัวยาโถเข้ามาแนะนำให้ท่านประมุขได้รู้จัก ซึ่งเมื่อท่านประมุขเห็นแบบนั้น เธอจึงได้นำกำไลวงหนึ่งออกมา เพื่อจะมอบเป็นของขวัญให้แก่ยาโถ แต่ในระหว่างที่เธอกำลังจับมือของอีกฝ่าย เธอก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เธอเก็บความคิดนี้เอาไว้ในใจก่อนจะสวมกำไลให้แก่ยาโถจากนั้นก็กล่าวกับอีกฝ่ายด้วยความจริงใจว่าต่อไปนี้ให้คิดซะว่าที่นี่คือบ้านของคุณนะ หากคุณต้องการอะไรบอกฉันได้เลย จากนั้นพวกเขาทุกคนก็ได้ทำการดื่มฉลองด้วยกัน ซึ่งในเวลาต่อมาท่านประมุขก็ได้นำเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ไปเล่าให้แก่ท่านแปดฟัง ว่าเธอนั้นจับไม่เจอชีพจรของยาโถเลยแม้แต่น้อยทำให้ท่านแปดกล่าวกับเธอไปว่าสิ่งที่เธอสัมผัสได้น่ะมันถูกต้องแล้ว แต่การที่ยาโถมาปรากฏตัวหลังจากที่ตายไปนั้นคงไม่มีใครให้คำตอบแก่ท่านประมุขได้ เพราะในเวลานี้ทุกคนรู้เพียงแค่ว่าตราบใดที่เอ้อเยี่ยมีความสุขพวกเขาก็จะมีความสุขไปกับเอ้อเยี่ยด้วย หลังจากที่พิธีแต่งงานของจางฉีซานและอินชิงเย่ผ่านไปอย่างราบรื่น ท่านแปดก็กลับมาที่ห้องพักของตนแล้วนำคัมภีร์เวทลัทธิเต๋าที่เขาเก็บมาจากสุสานเหมืองออกมาอ่าน โดยที่ใจความในคัมภีร์เวทนั้นถูกเขียนเอาไว้ว่า สมัยโบราณมีหินอุกาบาตตกมาจากฟ้า หินอุกาบาตก้อนใหญ่แตกออกเป็น3ชิ้น เมื่อมันตกลงมาชิ้นแรกครอบครัวจางเก็บมันซ่อนไว้ในคฤหาสน์หลักสกุลจางที่ตงเป่ย อีกชิ้นหนึ่งซ่อนไว้ในสุสานโบราณของชิงอู่ซื่อ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนั้นตกลงไปในที่ที่ลึกลับและไม่มีใครรู้จักข้าหาไม่เจอเลย แต่ว่าหินอุกาบาตมีพลังลึกลับที่สามารถเปลี่ยนย้ายความเป็นความตายได้ พลิกสวรรค์กับโลกมนุษย์ได้ เมื่อได้ศึกษาถึงสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในคัมภีร์เสร็จแล้วนั้น ในเวลาต่อมาท่านแปดก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้แก่เอ้อเย่หงและจางฉีซานได้ฟัง โดยที่เขาก็กล่าวอย่างเน้นย้ำให้เอ้อเย่ฟังว่าตำราเนี้ยบอกแค่สถานที่ดั้งเดิมของหินอุกาบาต เพราะฉะนั้นเอ้อเย่ฮูหยินน่ะไม่ได้ฟื้นคืนชีพแน่นอน มันเป็นเพียงภาพลวงตาที่หินอุกาบาตสร้างขึ้น อานุภาพของหินอุกาบาตประมาณไม่ได้เลย ผู้คนที่ถูกสร้างขึ้นมาไม่ใช่มนุษย์แท้ๆแน่นอน คุณไม่ชอบฟังสิ่งที่ผมกำลังพูดหรอกแต่ฮูหยินไม่ใช่คนปกติแน่ๆ คุณใช้เวลาอยู่กับฮูหยินทุกวันโดยไม่รู้หรือว่านางเป็นภูตผีน่ะ คุณควรรู้มากกว่าผมสิ แต่เอ้อเย่หงก็พูดขึ้นมาเสียงดังว่า ไม่ต้องพูดอีกแล้ว ผมรู้ดี ผมรู้ดี งั้นคุณไม่ใช้หัวสมองลองคิดดูบ้างล่ะ จินตนาการว่าเนี่ยเป็นความจริง เชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นความจริง มันยากนักหรือไง ท่านแปดก็ตอบว่า เออเย่แม้ว่าผมจะเป็นหมอดูทำนายดวง แต่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเปลี่ยนกฎสวรรค์และโลกมนุษย์ได้ ฮูหยินตายไปแล้วนะ นี่คือความจริง ทำไมคุณถึงปล่อยวางอดีตลงไม่ได้ แต่กลับยึดติดอยู่กับภูตผี และยังอยู่ด้วยกันอีก เอ้อเย่หงจึงถามท่านแปดด้วยความฉุนเฉียวว่า เจ้าว่าใครเป็นผี ใครเป็นผีกัน เธอคือยาโถของผมจางฉีซานที่เห็นพวกเขายืนเถียงกันอยู่นานก็ได้เข้ามาปรามอารมณ์ของทั้งเอ้อเย่หงแล้วก็ท่านแปด แล้วก็พูดอย่างใจเย็นว่าสิ่งที่เจ้าแปดพูดไม่ใช่ไม่มีเหตุผลนะ ทุกคนเห็นสิ่งที่แปลกไปในตัวยาโถ หากเธอเปลี่ยนแปลงไปครั้งแล้วครั้งเล่ายาโถก็ไม่ใช่ยาโถ แล้วคุณจะทำอย่างไรกับมันเอ้อเย่หงจึงตอบว่าพวกคุณทุกคนไม่ยอมเชื่อว่าเธอเป็นของจริง ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยทำให้ใครรู้สึกแย่ ครอบครัวเพื่อนฝูง แต่คนเดียวที่ผมทำให้รู้สึกแย่กลับเป็นคนที่ผมรักมากที่สุด ก่อนที่ยาโถจะตายเธออยากให้ผมบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่กับโฝเยี่ย แต่แล้วพวกคุณล่ะ คุณแค่อยากให้เธอตาย มันจะต่างอะไรกับการฆ่าเธอด้วยมือของคุณเอง ต่างกันยังไง และในระหว่างนั้นเองนะคะ อินชิงเย่แล้วก็ยาโถก็ได้นำชาเข้ามาเสิร์ฟค่ะ ก็ทำให้ทุกคนยกเว้นเอ้อเยี่ยนะคะ ต่างก็จับจ้องไปที่ตัวของยาโถด้วยความสงสัย และไม่เชื่อในตัวเธอ จนในที่สุดยาโถที่กำลังยืนถือถ้วยชาอยู่นั้นก็ได้สลายหายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ทำให้เอ้อเย่หงต้องรีบวิ่งเข้ามาร้องห่มร้องไห้ อะไรอาวรณ์ที่ต้องจากภรรยาของเขาไปอีกครั้ง ท่านแปดที่ทนเห็นเออเยี่ยในสภาพเช่นนี้ไม่ได้ก็รีบเดินเข้ามาพูดกับเขาอย่างเหนื่อยใจว่าเออเยี่ยหูหยินเสียชีวิตไปแล้วนะทำไมคุณยังโศกเศร้าอยู่อีกล่ะเออเยหงก็ตอบว่าผมฆ่าเธอไปแล้วครั้งหนึ่งทำไมต้องบีบบังคับผมด้วยผมแค่อยากจะอยู่ในโลกใบเล็กๆกับเธอทำไมต้องบีบบังคับผมด้วยพวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินว่าเธอต้องอยู่หรือตายท่านแปดจึงพูดว่าเออเยี่ยสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนากลายเป็นสิ่งที่คุณได้เห็นกับตาอยู่และตายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์นะ แล้วคุณกับผมจะควบคุมมันด้วยตัวเองได้ยังไงเออเยหงจึงพูดขึ้นว่าหนึ่งชีวิตแลกกับอีกชีวิตจากนั้นเขาก็พุ่งตัวเข้าไปหาท่านแปดอย่างรวดเร็วเพื่อจะทำร้ายอีกฝ่ายแต่จางฉีซานก็รีบเอาตัวเข้ามาขวางไว้แล้วถามเออเย่ว่าจะทำอะไรเออเยหงจึงได้นำปืนออกมาจ่อหัวของจางฉีซานแล้วบอกให้เขานั้นถอยไปซะแต่จางฉีซานก็ตอบเขาว่าถ้าคุณฆ่าผมแล้วมันทำให้ฮูหยินกลับมาก็ยิงเลยยิงสิเออเยหงจึงเงียบไป ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดกับโฟเย่ว่าคุณรู้ใช่ไหมว่ายาโถสำคัญต่อผมมากแค่ไหนเวลานี้ชั่วชีวิตนี้ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องของเราจบกันไม่มีพี่น้องให้พูดถึงอีกต่อไปจากนั้นเขาก็ทิ้งปืนลงไปที่พื้นพร้อมกับเดินออกจากห้องไปอย่างไม่ใยดีจางฉีซานและท่านแปดอีกเลยอินชิงเย่อจึงได้เดินเข้ามาปลอบใจสามีว่าการค้นหาสิ่งที่หายไปสูญเสียสิ่งที่พบเจอน่าเศร้าที่สุด เข้าใจเอ้อเย่เถอะนะคะจางฉีซานจึงพูดว่าผมไม่ได้อยากบังคับเอ้อเย่แบบนี้ผมแค่ห่วงว่าเขาจะไม่สามารถผ่านมันไปได้และยังจะก่อเรื่องขึ้นอีกเรื่อยๆ โอ้จบตอนที่38แล้วนะคะโอ้โหกำลังสนุกเลยค่ะก็เดี๋ยวไว้เรามาต่อกันตอนที่39นะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ